มินาซังพบกับลุงพีแล้วนะฮะใน Minecraft มินิเกมครับ และตอนนี้เราย้ายจาก Minecraft Java มา Minecraft Windows สิบ อยากบอกว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างกว่า Minecraft เอ่อ Java มากนะครับ ด้วยระบบต่างๆ ดูสิ ดูสิ ดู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 มีหนำซ้ำนะเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นนะ ตอนนี้เนี่ย ping อยู่ที่ สามสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากลับมาเล่นที่ Hypixel หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ping สองร้อยก่อนจะตีชาวบ้านก็เราก็แตกก่อนนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรครับวิดีเคอร์
อ่ะเล่นอะไรเดียว
เออ
เอา Treasure War ไหม
Treasure Server ในเซิร์ฟเวอร์ The Hive นะครับ มี game mode ที่คล้ายกับ Bed War อันนี้จริงคือ Bed War แหละ แต่เปลี่ยน Objective ใหม่เป็น Treasure War ซึ่ง Treasure War คืออันนี้ Treasure ซึ่งเป้าหมายของเราต้องทำอะไรครับ ต้องถามท่านโฟท่านโฟ
ตี Treasure มัน
ตี Treasure มันก็เหมือนกับ bed เลยใช่ไหมครับ ตีเตียงใช่ไหมครับ
ใช่แต่คือเรากันยากกว่าเพราะว่าเตียงมันมีเวลาขุดใช่ไหม Treasure คือต่อยปุ๊บคือพังเลย
เฮ้ยท่านโฟนี่สื่อสารด้วยการใช้พลังจิตหรือเปล่าเนี่ย ตัวท่านโฟเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่อีกุโซ นี่คืออะไรครับเนี่ย Auto Bridger เฮ้ย มีเต่าด้วย Treasure Disable Final Kill โอ้โห คือมันเหมือนคนละเกมเลยนะเนี่ย มันเหมือน Hytale อะครับคุณวิลลี่
แต่ว่า <laughs> ยังไม่มา
Hytale มันยังไม่มา ซึ่งตัวเกมผมอุ้ย มีรถแท็กซี่ด้วยเนี่ยอะ
อ่ะมันกลับ
กดเพ กดเพ โอ้ มาแล้วอู้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เราสีอะไรครับ เราสีแดง
อ่าสีแดงสีแดง
สีแดง สีแดง แล้วยังไงครับเนี่ย เราต้องรับเงินอะไรไหมครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย
รับเงิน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 
รับเงินรับเงิน แล้วเอาเงินไปทำอะไรครับ
ไปซื้อของกับไอ้ลุงหมูข้างใน
เฮ้ย ลุงทำไมลุงหน้าตาเหมือนมาริโอเลย It's me โอ้โห ดู interface ในการซื้อ มา ผมต้องใช้ธนู วัด ธนูใช้ห้า ห้าเพชรตัวโอ้โห ธนูนี่แสดงว่าโกงมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์เก็บตังค์ครับ เก็บตังค์เก็บตังค์ครับเอ้ยได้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 ทองแล้วได้ทองมาแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่มัน โอ้โห นี่มันคนละเกม โอ้โห
แล้วเวลาวางบล็อกนี่เออเรายืนวางได้ไม่ต้อง
อะไรนะ
ถอยหลัง
ปกตินี่คือเราต้องถอยหลังวางแต่ เฮ้ย แต่นี่เดินหน้าวาง เอ้ย โอ้โห พระเจ้าช่วยเกมดี incoming incoming เอาสิ เอาดิ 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 diamond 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 เออ ได้เพชรมาสองแล้ว ได้เพชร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 มาสามแล้ว
เราเราต้องเอาเพชรไปอัพอัปเกรดอัปเกรดอ่า
อัปเกรดคือ คือเอาเพชรไปอัปเกรดที่ได้เงิน คือถ้าเกิดเป็น Bed War เนี่ย เฮ้ย มีคนมาฐาน มีคนมาฐาน ผู้หญิง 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 เอ้ยไอ้ไอ้โดนลุมไอ้นี่นี่เอ้ยได้ของเลยได้ของด้วย อัปเกรดที่ไหนครับ อัปเกรดที่ไหนครับ
อัปเกรดอัปอัปเกรดตรงนี้ตรงหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
อ๋อ punch me punch me ต่อยเลยใช่ไหมอัปเกรด
ต่อย
emerald to emerald เลยอ๋อมีคนอัปเกรดไปแล้วโอ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยมัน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 เฮ้ยศัตรูมาศัตรูมา incoming incoming ซ้ายซ้ายซ้ายมันติดมันตัดการเชื่อมต่อระหว่างทางเดี๋ยวใส่ใส่ชุดเกราะก่อนโอ้โหชุดเกราะคือของแพงมากของแพงมากเลยมินาซังผมได้เพชรผมได้เพชรห้าเพชรแล้วเจอเพชรแล้วเย่เฮ้
ต่อคู่ เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยสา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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอหมูนี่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 มานี่
หมูนี่
มานี่ ไอหมูนี่
no
ไอหมูนี่อ้าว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 แตกหมูแตกหมูแตก
อยากกินหมูเต๊ะเหมือนกันนะ
ผมว่าคุณหิวนะวิลลี่
ผมว่าตรงกลางเรากำลังโดน
เฮ้ยทำไมจะก๊อปปี้ จะก๊อปปี้จะก๊อปปี้ จะก๊อปปี้อยู่ในเซิร์ฟ จะก๊อป บ้าด่ะ
เออมีลุงมีธนูไหมครับ
มีมีธนูแต่ไม่มีลูกธนูครับ
ลูกธนูเท่าไหร่อ่ะ
มันใช้ลูกธนูใช้เอ่อสิบหกโกอ่ะ
โอเคเอาไปเลยลุงมาช่วยยิงมันหน่อยดิ
อ่าริโกโตโกไซมาชิตะ เออเอ้ยเอ้ยปิงปิงดีอย่างนี้ปิงดีอย่างนี้ไม่ปล่อยโอกาสไปหรอกเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหมันนะบอกเลย ถ้างั้นเอาเพชรใครจะเอาเพชรใครจะเอาเพชรครับวิลลี่คุงวิลลี่คุง
ก็มีสิบเมตรแล้ว
สิบ เฮ้ยเฮ้ยมาอะไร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 ถ้าถามว่าเมื่อกี้จะก๊อปปี้ตัวจริงไหมจะก๊อปปี้ตัวจริงนะครับโอเคเอ่อนี่นี่วิลลี่คุงเอานี่ไปบล็อกจากสีเหลือง
โอเคเรียบร้อย
ซ้ายมาซ้ายมา
ไปมาโอเคเตรียมตัว
สายมาสายมา สายมายังครับอ้าว อ้าว มันตีเตียง
เออสีสีฟ้ามาตีมันเนียนเลย
ไอ้บ้าเอ้ยถ้างั้นเราห้ามตาย โอ้ยยิงไม่โดนเลยทำไมผมเล่นในนี้ผมยิงไม่โดนผมยิงไม่โดน
เออไม่พลาด
เอ้ย เอ้ย มีนามันกำลังจะมากันแล้วนี่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เตียงเราแตก เรามาแพ้ใน Windows สิบอย่างนั้นเหรอ
ไม่แพ้หรอก
เฮ้ย อันนี้ทำไมยังยังถอยหลังต่อครับเนี่ยคุณติดเหรอครับ
มันสะดวก
มันสะดวกแล้วคุณไม่กลัวเหรอนวัตกรรมเขาทำให้เราสามารถวางข้างหน้าแล้วครับคุณมันต่ออะไร
นะครับต้องต่อถอยหลัง
เฮ้ยสายมาสายมาสายมา
ใครมาใครมาใครมา
สายมาสายมาเยอะมากสายมาเยอะมาก เอ้ยเอาสิ ตีเลยครับสีไหนมันตีเตียงเราครับ
สีฟ้า
ชาร์จ
Rotate rotate
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นซ้ายให้ซ้ายตกก่อนให้ซ้ายตกก่อนตอนนี้เหลือสีฟ้ากับสีเหลืองรู้สึกว่าไอ้พวกสีพวกนี้มันกำลังจะลุมเรานะเพราะว่าเตียงเราแตกแล้วมันก็เลยพยายามที่จะลุมเราแต่เราต้องยื้อให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ท่านโฟ rotate ไปสีฟ้าแล้ว rotate together charge ธนูผมเหลือสิบสองดอก
ไฟบอล
คุณเลยคุณเลยคุณเลย เตียงแตกแล้วเตียงแตกแล้วต่อไปสีเหลืองเอาไปสีเหลืองเอาไปสีเหลืองซื้อของร้านมา <laughs> ซื้อของบ้านมัน
เหลืองมาเหลืองมาหลัง
เหลืองมาเหลืองมาระวังด้วยระวังด้วยผมต่อทางให้แล้ว
สีฟ้าอยู่เขียวสีฟ้าอยู่เขียวครับผม
รับทราบครับ
ตามมาตามมา
วากาเดมาสตา
ระวังตกระวังตก
ขอบคุณครับอ้าวตกตกใครตกไม่รู้ครับ
อเวนเจอร์ส
ลุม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 
ลุมครับลุมครับไหนครับไหนครับลุมครับลุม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 วันนี้ครับวันนี้ ให้ธนูผมสอยใครปล่อยหมานะ <laughs> ใครปล่อยวะ มันคืออะไรครับ
ปาโลปา
เอาละตอนนี้ เราไม่รู้ว่าศัตรูของเราอยู่ที่ไหนแต่เรามีเวลาสามนาทีก่อนที่จะ sudden death ศัตรูอาจจะหลบไม่ฐานใดก็ฐานหนึ่ง
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วอยู่ฐาน ฐานเรา
ฐาน อยู่ฐานเราเหรอ
เดี๋ยวผมอ้อมทางที่เรามาทุกคน
เห็นแล้ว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 
มันเอาสมบโนโนบอปลาผมแต่ว่าผม
ระวัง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 ผมยิงเปิดไปแล้ว
โอ้ดาเพชร ดาเพชรดาเพชร
หลบหน่อยหลบหน่อย ผม <laughs> มีคนแตกมีคนแตก
แกดาเพชรแต่ฉันชุดเพชร
ผมกำลังล่อมันผมกำลังล่อมัน
ยิงมันยิงมัน
ไอ โอ้โหที่หนึ่ง โอ้โห red team มา LeePungg English time. อ่าถ้าจะบอกว่าพวกเราได้รับชัยชนะบอกว่าอะไรครับอ่าวิดีโอ
We are victorious เหรอจำไม่ได้
We won pass ของ win นั่นเองนะครับ
LeePungg English time.
เอาละรอบนี้เราอยู่ที่ด่านโอ้ jungle สวยงามมากตอนนี้เก็บตังค์เหมือนเดิม พอได้ตังค์มาแล้วเอ้ย blue ถูกทำลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเอาเพชรต่อไปเอาเพชรก่อนครับเขามาตรงกลางกันเต็มเลยตรงกลางมี emerald เขาไปเอา emerald กันเต็มเลยสีเขียวกำลังมุ่งหน้าไปทานฐานของเราไปไปฐานสีน้ำเงินขวาเราเฮ้ยแต่แล้วไม่มีใครเฝ้าฐานเลยว่ะไม่มีใครเฝ้าฐานสีเขียวเลยอะผมจะ sneak ไปผมจะ sneak ไปไม่ได้สร้างไม่ได้สร้าง ให้กำลังใจผมด้วยนะเสียเฮ้ย เออเอาดีเอาดีไปแล้วไปแล้วผมกำลังผมกำลังทำทำลายทางไอ้นี่ไปแล้วเว้ย โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น Mission Impossible มากตัดขาดการเชื่อมต่อ ผมว่าสีเหลืองเขาซ่อนตัวนะไม่ก็เขาก็ฟาร์มฟาร์มจนได้ของดีป้องกันฐานแล้วล่ะเอ้า ทำไม ฮะเกิดอะไรขึ้นครับท่านโฟอย่าบอกนะว่าท่านโฟ
แตกแล้ว
เฮ้ยท่านโฟไป sabotage ฐานศัตรู เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเอ้ยหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งหนึ่งหัวใจครับท่านโฟ ท่านโฟระวังครับ มันหนีแล้วครับมันหนีแล้วมันหนีแล้ว เอ้ยเยี่ยมบรา วู้ฮู้ คือตอนนี้เราเลเวลสองอยู่นะครับต้องเขาเรียกว่าเล่นไปเรื่อยจนอัปเกรดเลเวลเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเนี่ย auto bridge คือท่านโฟปลดล็อกไอ้ไอ้เนี่ยพลังทำให้โลมาปล่อยเส้นทางใช่ไหมท่านโฟ เฮ้ยเจะก๊อปปี้เมื่อกี้เจอเจะก๊อปปี้เจะก๊อปปี้อยู่ในเกมนี้ เมื่อกี้ผมเห็นเจะก๊อปปี้
สีอะไร
ไม่รู้สีอะไรแต่ต้องฆ่าเขาให้ได้ เจะก๊อปปี้อยู่ในโอ้เราต้องตามหาให้ได้ไม่ได้เกิด เจะก๊อปปี้เป็นศัตรูของเรา
เกาเพชรอัปเกรดเลยครับผม
ผมต้องการทองเพื่อทำเส้นทางครับผมเราได้ทองมาแล้วก็ซื้อทองเอ้ยไม่ใช่เราได้ทองมาเราก็ซื้อบล็อกเสร็จแล้วเราก็ทำเส้นทางเพื่อเชื่อมไปยังเเกาะที่มีเพชรกาเป้ผมรู้ว่าคุณอยู่ทีมฝั่งตรงข้ามไม่มีใครกันฐานศัตรูอีกแล้วเฮ้ย ไม่มีใครกันฐาน easy สิครับวู้ฮู้ easy สีเขียวแตกไปเลยเว้ย เราต้องตามหาว่าเจคอบปี้อยู่ทีมใด
ไม่รู้
สีน้ำเงินครับสี
ผมเห็นละเดี๋ยวผมจะไปทำลายเตียงสีน้ำเงิน ใช่ใช่ด้วยเจคอบปี้อยู่นู่น <laughs> โลโอใครปล่อยโลมาวะเนี่ยเออเจคอบปี้ เจคอบปี้ไปไหน เอ้ย เอ้ย
ดาบดาบแรงดาบแรง
เอ้ย เอ้ย ดับแรงดับแรงก็สู้ผมไม่ได้หรอก ตายเขาตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้ว go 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 เอ้ย เอ้ย ผมยิง support เจคอบบี้ฆ่ามันฆ่าไอ้เจคอบบี้ไอ้เจคอบบี้ไอ้ฆ่าเขาเลยไปเร็วกลับกลับ เออ
เราก็
เหลือสีเหลืองสีเหลือง
วิ่งไล่ฆ่า
เสียงอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ
Yes sir.
สีเขียวมากลางเหมือนกันครับผม
โอเคครับผม
ตัวเปล่าตัวเปล่าเอาไงเอาไงหนี
บอกเลย ท่านโฟโหดจังเลยครับผม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เอาละครับวันนี้ลุงพีกับ Treasure World คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่อยากจะเล่นด้วยนะฮะ ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ในในเซิร์ฟเวอร์ The Hive ใน Windows สิบ นะครับ ถ้าใครมี Windows สิบ ก็สามารถมาเจอกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้นะครับ แล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปกับ Minecraft มินิเกมใน Minecraft Windows สิบ นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปผมลืมเลยว่าเอ่อ เอส เอ็ม เอส นะครับ คุณผู้ชมจะไปเที่ยวกับครอบครัวที่ไหนก็สามารถพิมพ์ เอส เอ็ม เอส กันมาได้นะครับผมยังไงก็เจอกันครับบ๊ายบายครับ